เสียงเนาะเอาได้ดีลง
สบายดี
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันยามสวยๆเนาะทุกคนก็สิอาจแปลกหูแปลกตาเนาะคือว่าอัดกันอยู่หลายคนแท้
ก็คือตอนนี้เนาะทุกคนเนาะเฮาสิพากันไปเฮ็ดบุญเนาะทุกคนเนาะไปเฮ็ดบุญแล้วก็ไปกินข้าวปุ้นแจ่วขิง
แมน
อืม
อ๋อ
เอาเอาซินไปไปป่านนี้ว่าจะไปเฮ็ดบุญ
สถานที่ที่เราจะไปกินข้าวปุ้นเจ้าขิงอยู่ใส่เกาะเออปู
อันนา
วัด
วัดอันหนองคำแสง
วัดหนองคำแสง พอดีเฮ็ดบุญแล้วก็กิน
บ่แม่นห้านอันตัวมีแบบ เราเห็นคนไทยมาหลายๆก็เด้แบบพระเจ้ามักไปกินข้าวปุ้นอยู่หันข้าวปุ้นเจ้าขิงอยู่หันนะแม่นวะ
วัดทอง
โอ้
ข้าวปุ้น
เห็น
ข้าวปุ้นเจ้าขิงฮะร้านดังเลยก็ว่าได้ในนครหลวง
แม่นเห็นเห็นพี่น้องอันทางฝั่งไทยเพิ่นมาเที่ยวทางฝั่งลาวเพิ่นเฮ็ดคลิปรีวิวหลายอยู่ได้เนาะทุกคนฮ้านนั้นนะเป็นฮ้านดังแล้วก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงเลยเนาะแถวนั้นเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะซึ่งเป็นครั้งแรกเนาะที่เราจะไปวัดแล้วก็ไปกินข้าวปุ้นเจียวขิงอยู่แถวนั้นเนาะทุกคน ซึ่งไปนำกันมื้อนี้ก็คือมีน้องบอมน้องยูแล้วก็
เจ็ดคน
เจ็ดคนแล้วก็ไอ้คำพีแล้วก็เอ้ยปูเนาะแล้วก็ไอ้ป่าแล้วก็เอ้ยทิศแล้วก็นี่สดปิวทางหน้านี่เออดี บายบายได้เฮ้ยยิ้มอีก
ใครเป็นยิ้มใช่กอง
วิวแตกร้อยล้านเลย
เมื่อวานนี้มีอันเมื่อวานนี้ได้เจ็ดวิว
ไปที่เดือนเจ็ดวิว
เอาเมื่อวานนี้เพิ่นนั่งกินข้าวแล้วเขาเรียกเบิ่งกันดี
เออ
เจ็ดคนกับเจ็ดวิว
เจ็ดคนได้เจ็ดวิวพอดี
เสียดายเนาะใบอันบ่ได้มานำนี้โอ้คันใบอันบ่กลับบ้านนี่เอามานำนี่บ่คือว่า
บ่ไหวบ่ไหว
โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็สิพากันไปเจอกันอยู่วัดเลยเนาะตอนนี้ก็คือเตรียมเดินทางไปแต่ว่ายังบ่ทันฮอดเทื่อทุกคนอู้แถวอันแถวบ้านเดี๋ยวก็เออเออปู
วัดเที่ยวที่ไปวะ
นี่
หนองคำแสง
วัดบ่บ้าน
บ้านทอง
บ้านห้องบ้านห้องก็ยังมาทำบ้านอยู่
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่
หนองคำแสงแสง
เลยเนาะ
ลงมาเลยค่ะ คุณหญิง
ฮอตแล้ว
ตอนนี้ก็ฮอตแล้วพี่น้องเอ้ยคือเฮาสิมากินข้าวปุ้นเจียวขิงก่อนเนาะแล้วเฮาจังสิไปไหว้พระเนาะเพื่อย่อยอาหารในกระเพาะเพิ่นว่า
หิวข้าวก่อนเพิ่นว่านะเพิ่นสิมาลงมากินข้าวปุ้นเจียวขิงแล้ว
อาจจะเพิ่นได้แม่ เออฮู้แต่ลงว่าว่าไปจอย
สิไปวัด
วิวเนาะ
วิวบ่อนมากินข้าวปุ้นเจียวขิงนะทุกคน
เป็น
น้ำโขง
แม่นเป็นวิวติดน้ำโขงเนาะทุกคนเลี้ยวไปเห็นทางฝั่งไทยเดี๋ยวเนาะทางฝั่งนั้นจะเป็นทางฝั่งไทยทางฝั่งนี้จะเป็นฝั่งลาวเนาะไปเดี๋ยวเราไปซอกอ่า ตูบที่จะนั่งก่อนว่าที่นั่งตูบใด
ไปนั่งแคมวิว
หาวิวให้น้องเบิ่ง
เนาะ ไปนั่งแคมวิว
นั่งตากแดด
บอกมันมีผักกลางอยู่เอาผักกลาง
เอาปากกางหลุมกับบ่เฮ็ดวิวคือเก่า
ป้าเป็นเพิ่นปลูกกันเดี๋ยวเนาะฟังนั่นนะป้าเป็นตาสะอ่อนเนาะ ปลูกผัก ปลูกไหมเกษตรเมิดพุ่นน่ะบักงามๆผักมีซีโซหางพุ่นน่ะ
ข้ามไปเบิ่งบ่
สะอ่อน
ข้ามน้ำไปเบิ่งบ่
ของเรา
นี่ทุกคนเฮาก็มาฮอดแล้วเฮาก็สินั่งอยู่ตูบนี้เพื่อชมวิวฟากนั้นทุกคนงามงามฟากนั้นนะ
นั่ง
เพราะนางใกล้บนเต่าไฟมาใช่ไหม ต่อไปว่ะ
เออเนาะเพิ่นเต้าเพิ่นเป้ามา
เนี่ย วิ่งผมพ่อมาที่เสา
อืมไปง่ายใช่บ่
เอาไปใส่ซะนะ
นั่นบ่
เออไปถูกแล้วกันเลย
ไป
จะมาเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จละ
บ๊ายบาย
อันนี้อยู่
ปะไว้ให้เพิ่นก็ได้ชิมสักเนี้ยเพิ่น
ยายอีกทุกคนเพราะว่าเพิ่นอันปิ้งป่าแล้วเป้ามานะมันทึกเฮาหมด เลือดเฮาก็เลยว่าสิได้ย้ายตูบบัดนี้นะ ตั้งก็ต้องได้ลักไปอีกเด้
ว่าวิวงามแล้วเด้
อ่าย้ายมาตูบนี่บัดนี้นะ
มั่นใจแล้วมันก็จะใครก็ตัวนั้นตัวบอก ไปโดยตรงเลยเด้
มั่นใจแล้ววะ
ตอนนี้เรากำลัง ไล่เบิ่งเมนูแล้วทุกคนเนาะว่าเราสิเอาอีหยังแด่
เอาเก่งหน่อไม้บ่
เออสุดยากอยู่แล้วเนาะ
เอา ยากวะ
โอ้ลงไป
มีตำบักหุ่งว่ะ
เสาะบ่เห็น
แกงหน่อไม้
สั่งก็สิมีอ่าข้าวปุ้นเนาะ
เอาแกงหน่อไม้ ลองหนึ่งก่อนเนาะ
เจียวขิงอันเด้อเดี๋ยวเออปู่เพิ่นสิเอ็ดรายการออกมา
แม่น
มีต่ำบ่ล่ะ
ซึ่งเราบ่ฮู้
บักหุ่งตำฟรี
ตำหุง ตำพี่ตำเองวะ ไปเฮ็ดรถ
เป็น
เอาพอแล้วล่ะ เอาเท่านี้ก่อน
เออ ไปอยู่
ทำฟรีแต่ว่าเครื่องหันจ่ายเงิน
<laughs> บักหุ่งเงินฟรีแต่ว่าเครื่องปรุงมันจ่ายเงิน
ตำฟรีเวิร์ด
เออ
เออต้องห้าม
เดบนใจบนว่าตำ
ต้องห้ามรายละเอียดทุกอันได้ นี่
สาวงามเพิ่นมา
ฟรีได้ค่าตำ
เออ ทำให้กินได้ดูหันเถอะนะ
ค่าบักหุ่งค่านั่นจ่ายเอง
อันนี้ลูกจำนมมาลูก
มาเดี๋ยวเรามานั่งท่าแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวอาหารมา
แม่นมาเบิ่งกันเนาะว่าสิมีอีหยังแด่ทุกคนบรรยากาศก็คือแบบ
หิ้วไปเลย
ดีแฮงแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าหนาวเนาะ
เนี่ยอยู่ไกลน้ำมีว่าลมพัดวิวๆเลยล่ะ
เออ
จำนมไหมหนาโถขึ้นเลยก็พอดี
ต้องรู้สึกว่าหนาว
ตากแดด
อืม
มันจะอยู่บ่ล่ะ
คนบ่คนบ่มีคู่ก็หนาว
เอามือแยกให้อะ
เนาะคือว่าหั่นแหละเราก็มีคู่เด้เราก็มาคู่แฝดตาสะออดเนาะเรา
ซ่องไปเลย
เพิ่นมาเป็นครูเป็นครูเฮากับครู
ก็มาเป็นคู่แท้ว่ะ คู่คู่
เดี๋ยวก็มาเป็นครู
อ้าว
เอานี่ก็
แต่ว่านี่
ออดี้ออดี้บ่มีครูบ่เดียว
เออ
ครูผู้สาวเสิร์ฟ
นานคือ
คุณนี่ครูผู้สาวเสิร์ฟ
อันนี้กำลังจีบ อันนี้กำลังจีบผู้สาวเมื่อกี้นี่นะ
ครูสาวเสิร์ฟอ่ะ
เออตอนนี้ปลาก็มาฮอดแล้วเนาะทยอยทยอยเสิร์ฟไปเทื่อละอย่างเทื่อละอย่างเนาะ
ก็
ทยอยทยอยเอามาเอาลง
ปลาตัวใหญ่แท้โตโตเท่าเดินนี่เออปู
ฮะ
โตเท่าเดินนี่
จากบ่มีราคา
ปลานี่
ไก่แสนสาม
ฟาดเซ็กอิง บาดเซ็กอิงมาละ
ไก่ สาม
ตกใจซะ
ที่เห็นเนาะ
เซ็ตบินมาแล้ววะ
บานมันจิตเตียงซะ
ป่าตัวห้าแสนเฮ้อ
โอ้ยก็จะได้ไปซื้อปลามาปิ้งสุกคืนที่บอกตัวละห้าแสน
อ่ะยอกว่ายอก
บอกแล้วว่าขอยืมเบ็ดในขอยีสิทธิ์ใส่
สองชั่วโมงพันไปสิได้บ่นะ
มาทุกคนเดี๋ยวก็จะมาเริ่มปรุงแล้วตอนนี้ก็ได้
ก็เจ็ดแทนเจ้าซะ ก็สิปิ้ง
กะเลือดแต่ไก่เนาะเลือดแต่ไก่อุ๊ยตำหมักหุ่ง
ปิ้ง ใส่ให้ละ
น้ำฮ้อนบ่
น้ำร้อนธรรมดาละ
ตำหมักหุ่ง
เป็นหัวธรรมดา
เอาบ่แม่นน้ำลวกข้าวปุ้นว่ะ
บอก
ปกติต้องใส่น้ำลวกข้าวปุ้นแล้วแต่หาน
อืมมันบ่ปกตินี่
เริ่มปรุงแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาปรุงการปรุงเนาะแจ่วขิง กินแจ่วขิงอ่าแบบ
น้ำตาล
อันนี้ของไผ่สองจอก
ฉบับ
ฉบับแซ่บๆจัดจ้านจัดจ้าน
ของไอพีจอกหนึ่ง
เข้มข้นเข้ม
อืม
ฉบับ
ข้น
จอกหนึ่ง
สาวนครหลวงปรุงให้กินเจ้าคิงนี่ลืออ่าขึ้นซื้อเอ้ยข้าวปุ้นเจ้าคิงนี่ขึ้นซื้ออยู่ในนครหลวงได้นี่นะ
แป้งนัว บ้านห้อม
หมดแล้ววะครบแล้ววะ
แป้งนัวใส่หน่อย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 
มันหอมเลยที่มันกิน
แล้วนะ น้ำตาลมันเนี่ย
กัว น้ำตาลใส่แล้วปลาล่า
ปันละอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ดีจะไม่ได้ถึกเนาะ
อ๋อ
แซ่บเด้มันไม่เป็นแซ่บอะไรมันแซ่บเฮาแล้ว
แซ่บ
แซ่บ
หอม
ปลาแดก หอมขาวๆ
หอมสบาย
หอมขาวๆ
ใส่นิดหน่อยก่อน เดี๋ยวมันสิเค็ม
น้ำเต็มถ้วยแล้วนะเฮานะ
อืม
เรียบร้อย
สมัครน้ำลาย
น้ำปลา
ถ้าบ่พอสิลงไปตักอีกอยู่
หน่อยหนึ่ง
<laughs> นี่น้ำปลา
มีคู่แล้ว มีคู่แล้ว
แก้วจ้อก็ได้นะซ่องเล่มหังลม
แต่เห็ดมันเป็นมัน
โดยเป็นขาวๆแล้ว
อืม
ที่บเผ็ดจังไหนบุแหละที่บเผ็ดนี่แหละ
ชิมก่อน
แล้วแต่ผู้มักสิปรุงจังไดก็ได้เด้ออันนี้แม่นเอาน้ำใส่ก่อนก็ได้อันนี้แม่นปรุงก่อนจึงเอาน้ำใส่เนาะทุกคนเนาะ
มันมาเผ็ด
แล้วแต่ผู้มักเลยนี่
ได้มักแบบคลุกคลิก
ราดน้ำลงไป
สูตรนี้โมมีตายตัว
ได้มักแบบคลุกคลิกบ่มักน้ำลาย
มักเข้มข้น
อย่าอย่าอย่า no no
แบบข้าวปุ้นเจียวขิงนี่ <coughs> พี่น้องทางฝั่งไทยมาก็ถือว่ามาหลายถือว่ามาซิมข้าวปุ้นเจียวขิงหลายเลยเนาะแม่น
ต้องได้ต้องได้ลองซีมต้องได้กินก่อนจะกลับไทย
ถ้า แม่น มามาลาวอย่าลืมมาแวะซิมข้าวปุ้นเจียวขิงเด้อทุกคนข้าวปุ้นเจียวขิงเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ถ้า ถ้ามาลาวบ่ได้กินข้าวปุ้นเจ้าขิงก็ถือว่าบ่ได้ฮอดประเทศลาวอีกได้บ่ได้ฮอดนครหลวงอีก
แม่น อืมแต่กี้เป็นแกงนอ
เจ๊งหนู
แกงนอกก็แม่นเอกลักษณ์ของลาวอีกอย่างหนึ่ง
ไป พัก
น้ำมืดหรอวะ <laughs> หิวคือกันแล้วก็
ปรุงอันนั้นบ่มีน้ำแบบเอื้อยตัวก่อนก็ได้
จักว่าสิลวกถั่วงอกก่อนเฮาบ่มักมันอันนั้น
เค็มผักกาด
คิว
ได้ละ
จองใช้น้ำตาลมั้ย
ได้ละ นะ นัวเนาะนัวปลาแดกว่ะ
จาดจาดเนาะ
อืมน้ำปลาบ่สะใส่ติ
อืมนัว
หอมใจ
อืมแซ่บ
ปลาปิ้งใหม่ๆสดๆทุกคน
ใหญ่เว้ย
อ้าตัวใหญ่คักเลย
ย่านเอาข้าวปุ้นลง
แต่บ่น่าเสียดาย
ไม่หรอ
<laughs> แล้วเขาก็จะมารีวิวราคาน้ำ
แล้วเขา
เออนี่
หลังเพื่อแบบพี่น้องเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็จะได้รู้ว่า
กินก่อน บางเทื่อเขาได้ส่วนส่วนรุดเด้เออเพราะว่าเฮามารีวิวให้หาให้เพิ่นเด้
ราคาเท่าไหร่สินะ
บางเทื่อโตห้าแสนเพิ่นก็สิรุดมาให้สองแสนห้า
เว้าหยอกไปทุกคนเด้อ
ตัวห้าแสนเขาก็จะได้ซื้อ
นี่จะเพิ่ม
ยังบ่ทันรู้ราคา
เว้าหยอกบ่ทันรู้ว่าราคาเท่าใด
ปลาแดกให้นำ
นัว
มาเดี๋ยวมาเบิ่งของน้องบอมปรุง
เพิ่มปลาแดก พี่น้อง
เหลืออันนั้นด้วยเนาะ ไก่ยังบ่ได้เลยเนาะ
แม่ยังไก่ยังบ่ได้
มาเดี๋ยวมาเบิ่งของน้องบอมปรุงทุก
เพิ่มปลาแดก
ได้จาง
คน
น้องบอมปรุง
ข้าวปุ้นซองขินในรอบ
ว่า
ทำอิฐของปี
ใช้ปลาแดกแล้วนัว
เออตั้งแต่ปีกายผู้ได้เออปูพาไปตอนนั้นหั้นนะตัวนั้น
ท้ายปี
กินกิน
แล้วก็บ่ได้กินกินครั้งแรกอันนี้อันนี้ครั้งที่สอง
กินปีละเทื่อ
<laughs> กินปีละเทื่อ
ปีละเทื่อนะครับ เสร็จแล้ว
เพิ่นนั่น
เจียวของมันแม่นแม่นขิงเนาะเป็นขิงขิงคือเอกลักษณ์ของ
เพิ่นคิดว่ามันเป็นบอนของเพิ่นแล้วเพิ่นสิเอื้อยจอดเพิ่นสิเอื้อย
เออสิเอื้อยแล้วเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ข้าวปุ้นเจียวขิงทุกคน
อืม
ข้าวปุ้นเจียวขิงก็ยังว่าขิง
อ๋อ
เนี่ยเราก็สิมาเอาถั่วงอกใส่เนาะ
เลยไปเลย
ไม่ถูแตก
ใส่กระแซ่บ
ยิ้มกันนะ
แล้วเราก็
เจ้า
เอาน้ำตาลใส่อู้อู้เกือบความ
เป็นนัวที่บ่อันนั้นน่ะบ่แม่นน้ำตาลเลย
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาล
แม่นบ่
จ้า
มันมีเป็นนัวเอาใส่ละลายรสน้ำตาล
อืมจาง
อืมได้อยู่แต่ว่ามันสิกัดใส่หยัง
ไม่จับอ่ะ
ตามด้วยเอ้ยบัวน้ำปลาเนี่ย
บ่ให้จับเดี๋ยวมันสิเอาเข้าปากแล้วสิพังให้
บ่แม่น
ใส่ปลาแดกก่อนติล่ะ
หอมเขาดังขนาด
เนาะหอมขนาด
สุดบ่มีตายตัวนะเดี๋ยวนี้นะ
รู้สึกว่าน้ำอย่าง พันอยู่บ่
ใส่อันเดอจับอันเดอได้ก่อนแล้วใส่อันนั้นก่อนโลด
น้ำปลากระซอกว่วงสดๆรส
แม่นเขาเอิ้นทันบ่
เอาไปแดกให้ตู
โถน้ำของ
ไปแดกให้ตู
ปลาแดกไอพีปลาแดกอยู่โต๊ะหั่น
คือว่าใส่น้อยเดียวดีเด้น้ำน่ะนะ
สาว ขอน้ำแน่
พักลงเท่านั้นแหละ
ขอน้ำเพิ่มแน่
ขอน้ำแน่ว่าซั่น
ขอน้ำเนี่ย
น้ำร้อน
น้ำอยู่พี่เบิดละ น้ำอยู่สองถ้วยพี่เบิดละ
ปลาแดกบวงหนึ่งจั่วๆบวงปลายซะเข้มข้น
นี่เอาเอาทายทายตัวซีนนี่ ลวกซีนนะกล้วย
อืม ปลาใส่จ้า ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายๆใส่โลด เลยขอบใจ
เดี๋ยวพี่ชอบเยอะๆจ้า
บอกแต่มาคุงกันได้เลย
ของพี่นี่
เผ็ดละ
บ่ท่าข้าวปุ้นใส่กระแซบเลยนี่
เบิ่งแต่ละถ้วยอู้คุณนะจะบอกข้าวปุ้นซะวันนี้
อืม อันนี้บ่ท่าใส่ข้าวปุ้นใส่กระแซบเลยมันยั่วๆอะไรอย่างนี้ชิมก่อนนี้ก็ได้นี่เอาชิมเข้ามา
คุณนะป้าข้าวปุ้นเจ้าขี้ของแท้
อื้อหือ
อืม ยังบ่เผ็ดอีกเอาเผ็ดเผ็ดน้อย มักมักมัก
เอาเอา
เพิ่มอีกเพิ่มเผ็ดเอก
น้ำลายไหลไปนำมาเลยนี่
คุณ
เยี่ยม
คุณ คุณอายบ่ทันได้กิน
เบิ่งแต่ละคนแบบอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
สุดยอด
สู้ๆเด้อ
มาที่จำให้
บ่หัวเพิ่นคือ
อืมไก่มาแล้ว ป่าสุกอยู่บ่สุกค่ะ
ป่ายังหวาน
สุกยังบ่สุกปานใดล่ะ
ป่าบ่สุก
เอาบ่สุกปานใด
นี่ทุกคนใกล้กับมาฮอดแล้วในที่สุด
ไก่กับฮอดราคา
ดูเอาไปอุ่นก่อนเนาะ ใส่ปลาก่อนเถอะ
เออใส่ไก่ก็ตีปลาเอาไปอุ่นแล้วใส่
ไก่ก่อน
อืม
อันปลาอีก
อืมเป็นจังแซ่บขนาดเนาะ
อืม
บ่ไปอยากเบิ่งเรื่องนี้หว่า
อ่า
มันปลูกกินนะ
มันอ้วน
มันต้องเค็มแน่นอน แต่บ่เป็นอย่าง
ส่วน
ควรเปล่านี่
ส่วนพี่ชายจะเอา ไก่ก่อนจ้า
แบบเงียบ
จับ เออ ขับแบกอีกแล้วค่ะตรงมันไปทางนั้น
อีกไก่กันเลยจ้า
อู้ฮ้อนขนาด
ไม่ไหม้
อืม
ปิ้งใหม่ๆสดๆเลยจ้า
ฮ้อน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 แป๊บนึงวางก่อน
เอาอันนี้มันก้นมันสิแมนแฮชื่อ
กล้องมันบริดับตีอันนี้
บ่บ่
เป็นมืดเลย
เอาต้องเอาอันนี้สิ
แตะไหม
เห็นอันเดียวอยู่ในโต๊ะแล้วเสื้ออันนั้นโลด
เผ็ดค่ะ
เอาอ่าข้าวปุ้น
สอนความนะคะ
เห็นนาที่เวลาสอนเวลามันเห็น
เยี่ยม
นี่ลืมเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่เรียบร้อยเออสูตรให้สูตรมันเนาะ
แม่นบ่บ่ฮู้สูตรว่าสูตรมัว
ชอบหมูปลา
แซ่บใช่ปะ
จุ๊บเลย
ต้องเอาอ่ะ
ชิชูบุเอาเขาบอกชิชูมา
เขาเนี่ย
ทุกคน กินชีสเข้าไปอีก
แขกไม่ได้รับเชิญกระบินมาตอมหน้าตอมตาอยู่
เยอะแยะเนาะ
เปิดพัดลมเลยเปิดพัดลมไล่เลย
เปิดไล่กันได้ไล่เปิดไล่แมงมัน
เปิดให้มันใส่ไปใส่มานะ อืม
ลวกอีกหอบซองสะเนาะน้ำนอนนี่นะ ป้าส่งกระแซ่บนะ
นี่ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือข้าวปุ้นจากน้ำปุ้น
น้องอยู่ปรุงปรุงตามหลังน้องบอมยังยังว่าสิได้กินก่อนละ
คือไล่ มักหัวมันนี่นะ
ข้าวปุ้นบีบสด
มักหอนเขาเอิ้นว่าเดี๋ยวบอกหัวไก่ใช่ปะ
หัวไก่
ใช่หอยไก่จ้าหอยไก่
มาเขาเป็ด
เผ็ดจดจาดขนาด
ของน้องบอม
ป้าเผ็ด
ของเฮาน้ำเต็มเพื่อน
เขาบอกดีนะ
ขอดีแน่
อันนี้นะอันนี้
ขอดี
นี่
นี่
โอ้
ว้าว
ผลขอดีมาเนี่ย
แซ่บได้ชมวิวได้ออดี นั่งชมวิวแท้ได้นี่นะ
นี่ของพี่สาย
สายจ้า โซ่เลยจ้า
ไก่ใส่
มาพี่น้องเริ่มลงมือกันกินเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มปรุงแล้วละหิวข้าวเหีย
เลยก็เริ่มหิว
ปลาจิตตแซ่บกว่าไอปี
อันนั้นคืออย่างบุฟเฟ่ต์วะไส้ซ้ำบ่วงละอันนี้
โอ้ย
ปลาไอปีบอกเป็นเพชร
อืมเนาะ
อืม
เผ็ดเผ็ด
ค่อย
ไก่ใช่ไหม
ผมค่อยคือว่าบุฟเฟ่ต์วะ ไส้ซ้ำบ่วงอะไรนี่นะขิง
กินผักกินผักใครกินผักใครกินกับผักกับ
มันต้องเห็ดอย่างนี้ ป่นทุกอย่าง ตอนจีนไก่
ไข่เขียวหัวไก่ เผ็ด
มาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวปุ้นเจียวขิงนำกันเด้อคือแบบ อ่ะบรรยากาศมันได้นะทุกคนเลี้ยวไปทางนี้ก็เป็นริมน้ำโขงเลี้ยวไปฝั่งพุ้นก็เป็นฝั่งไทย
จับ จับอย่างให้ลูกก่อน
นั่น
แหจับอย่างให้มันจับ
วิววิว
อันนี้ตรงตรงกับจังหวัด หนองคายบ่เนาะ
อันนี้หว่า
ไข่เครื่องเครื่องตัว
คือบ่ฮู้คือกัน
ตัวนึงจริง ตัวนึง
ขาดตูน
ตัวสั่งตัว
คุณมันเครื่องนึงอ่ะ
สั่งตัวนั้น
ไอ้ปูสั่งไก่ตัวนึงวะ
สองก็
ฮะ
เออใส่หนึ่งก่อนแล้วมันติกเอามาอีก
เห็นขาสองขาบ่
ไก่เครื่องตัวตัวนึง
ขาหนึงเขาเอาขาตูน
ตัวหนึ่ง
ตัวนึงก็เห็น
เออก็มีช่องค่าอะไรตัวเดียว
มันยังเอา
อืม เขากินขาหนึ่งละ
ดีครบเลยดิ
อืม
คุณนมให้ลูก
แซ่บนะทุกคนมา
ป้านะโอ้ยที่เบิร์ดละเฮ็ด
นี่อีกตัวนึง
เผ็ดเนาะ
อืม
ไอพี่ว่าบ่เผ็ด
มันเพชรจังไง
อืมเอาลองชิมของมาไหม
พี่มึงดูปู อืม
อืม
ดีไหมพี่ ปลาขายกระดูกอยู่
อร่อยกระเป๋า
นี่นี่เอามาคุยอ่ะ
ใช่
เอาตัวไหมเอาตัวไหม
แซ่บได้ เนาะอืม ไอพี่คือเผ็ดเนาะเบิ่งน้ำมันไหม อืม แซ่บ
อืม
แซ่บบ่อาทิตย์
แข่งตุ้ยๆ
แซ่บบ่ไอ้ป๋า
แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย
ออดี้แซ่บบ่ลูก โอ้
ปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวเขาจะขอตัวกินก่อนนะพี่น้อง
แม่นเพราะว่าอันเดียวกับไม่ไหม้หมดนะมันก็เลยว่าแซ่บเพิ่นเอามาให้ไม่ไหม้ปิ้งปิ้งไก่กับไม่ไหม้ข้าวปุ้นกับลวกไหม้อย่างสินะทุกคนไหม้หมดทุกสดทุกอย่างเลย
แม่น
จะไปสอดเรือของคนลูก
อืมแซ่บ
มันมี
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
วิวงามแฮงเข้ากับอาหารก็แซ่บอีกโอ้ยทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยทุกคน
อย่าว่าได้ไปตั้งของเมื่อกี้นี่ลืมกด แหม
ทุกคนล่าสุดได้สั่งไก่มาเพิ่มอีกแล้วจ้าแซ่บแฮงอืม
มาเอิญมาเคลียร์ดู
ทำอีกตัวนึงตัวนึง
แต่ละคนตอนนี้คือแบบยังบ่อิ่มเลย กินหมดพูละถ้วยปลายสองถ้วยเบิ่งไอพี เริ่มค้างงานแล้วได้ปะนี่
ขาไก่ ฮ้อน ที่กินบ่ปัญหา
ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามา
ช่องแซ่น
เรามาสรุป
เดี๋ยวมาสรุปกันว่าคือเท่าไหร่
เอากี่คนนับคนอยู่ขึ้นนับ
รวมทั้งหมด
แสน
หกแสน
หกพัน
ซึ่งแล้วเจ็ดแสน
พอดี
อยู่ในเนาะ
อืมบ่แพงบ่แพ
ปิ้งไก่สองสองแสนห้าสิบ
อร่อยมากปิ้งไก่ร้านเนี้ย
เอาคือว่าคือว่าปิ้งไก่ตัวหนึ่งแสนสามรูดที่สิบสิบพันวะ
แล้วไก่กับตัวใหญ่อีก
เนาะ
ไก่ใหญ่ไก่น้อยนี่แม่น
เขาไปบอกเราแล้ว
ข้าวปุ้น
ไก่น้อยมันแสนสอง
เมใส่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มันสองแสน
แสนสามตัวน้อยแสนสาม
โอ้
เอาไปท่วงแล้วว่าน้อยๆเดียวแล้วครับ
มานะคะทุกคน
มานะคะร้านร้าน
มาร้านนี้
เอาถือเลย
ร้านข้าวปุ้นเจียวขิงแม่ใส่เด้อทุกคน
สองนะ
แม่ใส่
คุ้ม
ข้างกระ
คุ้มแซ่บ
เจ้ากินไหม
ไป
ที่เดี๋ยวเจ้าของร้าน
เมื่อได้นี่นะ
<laughs> มันจะบรรลุได้อีกบ่
เมื่อได้นี่นะ
ไป อันนี้ก็คือเพิ่นปิ้งไก่เนาะปิ้งแบบสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องหอมแหงไก่ไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี้ขอถ่ายคลิปเด้อเด้อแซ่บหลายปิ้งไก่นะ
ไหนเด้
<laughs> เด้อ
อ
ฝากฮานเด้อเด้อฝากฮานแด
บ้านแม่ไซเด้อ
อยู่อยู่อยู่บ้านหยัง
บ้านทิมเทียหอมหนึ่ง
โดยฝากทุกคนมากินหลายๆเด้อเนาะแซ่บหลายอาหารฮานเพิ่นนะทุกคน บอกเลยว่าถึกปากแหงเนาะแซ่บทุกอย่าง กลับกันเด้อขอบใจหลาย ๆ เด้อ
ใจเด้อ
ไปตอนนี้เราก็สิกลับกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปวัดกันต่อทุกคน